รวมสามร้านตัวตึงงานอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์ใครไม่แวะถึงกับพลาดแน่นอน เปิดกันที่ร้านแรกเลยครับร้านกะละแมแม่เกดนะ ใครมาเดินงานทุกงานต้องเจอร้านนี้นะครับ บอกเลยกะละแมของเขานี่ตัวตึงจัดนะยืดได้ตั้งแต่กรุงเทพยันเพชรบูรณ์เลยครับ อันนี้ก็เวอร์ไปนะ แต่อยากจะบอกว่าของเขายืดได้ดีจริงๆนะทุกคนทั้งหนึบทั้งอร่อยทั้งหวานทั้งมันและยิ่งได้กินพร้อมกับถั่วลิสงที่เขาไปคั่วหอมๆนะทุกคนมันฟินมากและร้านตัวตึงถ้าไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับกับร้านปังเวอร์นะทุกคนร้านนี้ขนมปังเขาเวอร์จริงๆอ่ะมีให้เลือกกันหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นครีมฮอนไส้แน่นๆหรือจะเป็นขนมปังไส้ลาวาต่างๆ อันนี้ก็ไส้จุกๆอะครับแล้วของเขาไม่ได้มีดีแค่ไส้เยอะนะทุกคนรสชาติก็อร่อยนะพี่แนะนำเป็นพวกรสชาไทยรสช็อกโกแลตนะครับหรือจะเป็นครีมฮอนอันนี้ก็จัดได้ทุกรสเลย ถึงแถวร้านนี้จะยาวสักเท่าไหร่ก็ต้องรอนะทุกคนของเขาอร่อยมากอยากให้ลองจริง และอีกหนึ่งร้านตัวตึงงานอุ้มพระดำน้ำก็จะไม่พ้นร้านนี้เลยทุกคนร้านราชาปลาหมึกปลาหมึกว่าดีแล้วแถมพ่อค้ายัง